สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะพ้อกับป้าอุ๊พาเพลินกับเมนูแซ่บๆนะคะ มื้อนี้นะคะ เมนูคั้นส้มผักค่ะพี่น้องผู้ใดเพิ่นเคยคั้นมาคั้นเบิ่งเด้อค่ะ มาเบิ่งผักหยังแน่ค่ะ มื้อนี้นะคะป้าอุ๊กสิคั้นส้มผักนะคะ ใส่ผักร่วมกันนะคะ มี ต้นหอมนะคะ หอมสดหรือว่า ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นส้มผักบัว อันนี้ใส่ผักบัว หอม ผักกาดตรีนหมีค่ะผักกาดตีนหมี ผักกาดตีนหมีก็จังซี่เนาะผักกาดเขียว กะหล่ำค่ะ อากาศคั่นใส่หยัง ใส่หยังแหน่ ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ เกลือ อันนี้เอาไว้ใส่ตอนมื้อมันเป็นได้ผงนัวนะคะบางคนก็บ่ใส่ก็แซ่บบางคนก็ใส่ก็แซ่บนะคะแล้วแต่ผู้มัก แล้วก็น้ำเปล่านะคะ มื้อนี้บ่มีน้ำบักพร้าวพี่น้องเดี๋ยวสิพาลุงดาไปหาพร้าวอยู่นะคะคั้นใส่น้ำบักพร้าวก็แซ่บค่ะ อ่าที่นี้ป้าอู้ก็จะ หั่นผักนะคะ เป็นชิ้นใหญ่ๆเข้าไปใส่กะละมังเราต้องเอาไปแช่น้ำประมาณสามสิบนาทีนะคะ เพื่อที่จะให้ยานะคะ มันออก เพราะว่าเขาบ่ฮู้เด้เขาปลูกมาเขาฉีดยาบ่เนาะ ขัด ตัดออกนะคะ เขาก็สิได้เอาไปล้างนะคะ ไปแช่อยู่เจ้าเฮาสิตัดแล้วจังแช่ บางคนบ่สิว่าผักคือบ่งามแท้ป้าอู้ ผักปลอดสารเลยค่ะเนี่ยก็สิมันปลอดสารแล้วล่ะ เนาะลุงดาบแม่นบ่ ชาวบ้านปลูกเองเดี๋ยวต้องเอาไปล้างนะคะแช่น้ำ ไว้ บัดเทื่อเขาฉีดยาเนาะเราบ่ได้ปลูกเอง อันนี้หอมนะคะ เราสิคั้นใส่น้ำกันเดี๋ยวแล้วทั้งหมดก็จะเอาไปแช่น้ำนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงป้าอู้จั่งสิมาคั้นให้พี่น้องเบิ่ง
ให้สีสะอ้อน
กะหล่ำค่ะ
หั่นหอมซื่อๆก็ให้
พี่น้องเขาก็จะไปล้างนะคะ เอาให้สะอาดเลย หัวเดียวนี่ก็คั้นเนี่ยบักหลายหนึ่งนี่พี่น้องหัวบักใหญ่นะคะ นี่นะคะเข้าได้แล้วนะคะอันนี้ผักกาดตีนหมีผักกะหล่ำต้นหอมนะคะป้าอูเสียไปล้างนะคะไปแช่น้ำประมาณสามสิบนาทีเอาเกลือใส่นะคะเพื่อให้ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะแช่ไว้โดนๆค่อยมาคั่นส้มผักเนาะพี่น้อง เดี๋ยวป้าอูไปแช่น้ำก่อนเด้อค่ะ ไม่น้ำนี่นะพี่น้องเนี่ยเขาต้องเททิ้งนะคะเขาต้องปั่นเอาแต่ผักไป เอานี่ออกนะคะ เอาผักออกจากน้ำมันนี่ เพราะว่าน้ำตัวนั้นมันสิขม เดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำส้มผักเดี๋ยวบัดนี้ นี่ได้แล้วนะคะ ต่อไปแซวเกลือพี่น้อง แซวเกลืออีกก่อน ซิมไปน้ำก็ได้นะคะทีนี้บ่นัวปานใด บ่นัวเราก็เติมเกลือได้นะคะถ้าเค็มมากมันสิยาก เติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำให้พอดีนะคะ ยังบ่นัวปานใดเดี๋ยว ต้องไปเอาอันนั้นมาใส่อีกเกลือ เติมเกลือเพิ่มเติมได้นะคะเราก็ซิมเบิ่งพี่น้องบ่นัวพอดีบ่ถ้าพอดีเราก็พอ เนาะ นี่นี่ก็ ข้าวเหนียวค่ะใส่ข้าวเหนียวลงไป บางสูตรบางบางสูตรเอ่อบางเจ้าบางคนเพิ่นเฮ็ดก็สิใส่น้ำบักพร้าวเนาะพี่น้องน้ำบักพร้าวก็หายากยากนะคะตอนนี้ก็หน่วยละเท่าใดคือลุงดาบ
สามสิบบาท
สามสิบบาทแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ บ่ใส่น้ำบักพร้าวนะคะบักพร้าวแพงค่ะเอาไว้ให้ลุงดาบกินดีกว่า <laughs> ความแซ่บมันอยู่หม่องนี้เองพี่น้องเฮ้ยซื้อส้มผักเขาอย่าว่าเขาบ่ใส่เด้อจ้า ว่าแต่กินก็ยังได้กินได้รสชาติเลยเนาะส้มผักเจ้านี่คือโอ้ยอู
ยังล่ะผงชูรส
บอบออูมามิหลาย <laughs> ใส่อูมามิลงไปนะคะเพิ่มความนัวเพิ่มความแซ่บให้กับส้มผักนะคะใส่จักน้อยอย่าใส่หลายนะคะ อืมแซ่บแล้วพี่น้องนี่นะคะเสร็จแล้วนะคะส้มผักสูตรปูผ้าเพิ่นแต่ว่าตอนนี้ยังกินบ่ได้นะคะทิ้งไว้อีกมื้อหนึ่งสองมื้อถ้าอากาศร้อนก็มื้อนึงกินได้ถ้าถ้าอากาศบ่ร้อนก็สองมื้อนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเอาฝาฝาหม้อปิดไว้เนาะก็เรียบร้อยหรือว่าเอาถุงพลาสติกครอบไว้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปูผ้าเพลินอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆเมนูเด็ดๆเมนูแซ่บๆด้วยพี่น้องเด้อบ๊ายบายค่ะ